มินจะเอาจริงในแอปแดงเป็นเวลาทั้งหมด 90 วันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ 90 Days Challenge คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปอัปเดตสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น challenge ปั้นแอปแดงของมินทั้งหมด 90 วัน อัปเดตในสัปดาห์ที่แล้วว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ อย่างที่มินบอกว่ากฎของสัปดาห์แรกเนี่ย ข้อแรกก็คืออัปโหลด 1 คลิป ซึ่งมินอัปโหลดไปแล้ว อันนี้นะคะ ตึงไปดูกันได้ แล้วก็อีกกฎหนึ่งก็คือให้บอกทุกคนว่ามินกำลังจะเริ่ม challenge นี้แล้ว ซึ่งมินก็โพสทั้งหมดใน 3 แพลตฟอร์มด้วยกัน ในแอปแดง ในอจแล้วก็ไอตอตอนี่นะคะ ส่วนกฎของสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือเหมือนเดิมค่ะ โพสต์1วิดีโอ กฎอีกข้อหนึ่งเลยก็คือ ให้นั่งวิเคราะห์คลิปทั้งหมด 30 คลิป ซึ่งหน้าที่ของมินเนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่คนนั่งดูคลิปเป็นผู้ชมทั่วไปเฉยๆ แต่ว่ามินต้องวิเคราะห์เวลามินคลิกเข้าไปในคลิปนี้แล้วเนี่ยชอบอะไรในคลิปนั้นบ้าง การจัดไฟ เรื่องเพลง เรื่องปกคลิป ชื่อคลิปอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คือมินจะต้องวิเคราะห์ทั้งหมด 30 คลิป เพื่อเป็นการฝึกแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมในการทำยอทอนะคะ เป็นยังไงต่อไปมินก็จะใช้เวลาวันละนิดวันละนิดเนี่ยแหละในการศึกษาให้ได้ทั้งหมด 30 คลิป ภายใน 1 สัปดาห์ต่อจากนี้ ก็ยังไงเจอกันใน week ที่ 3 นะคะ